อยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด 1.21 เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมีเกราะเพชรใช้ แต่สิ่งที่จำเป็นยิ่งกว่าอะไรเลยตอนนี้ก็คือเหล็ก เพราะว่าเราอยากใช้ pickaxe เหล็กในการขุด แต่ต้องหาก่อนในถ้ำนี้ไง เหมือนเราจะเคยมาแล้วนะ ถ้ามีท็อตอะ นี่ไงมีเหล็ก อุ๊ย เจอโจทย์เก่าด้วยแหละ คิดว่าฉันกลัวหรือไง อุ๊ย ตาย ขอรีเลือดก่อนแล้วกันตอนนี้ โอ้ย creeper มันมีวิธีต่อสู้กับ creeper อยู่ จึ๊ดจึ๊ดฟันสองที แล้วก็ฟันอีกสองที เรียบร้อย ถ้าเป็นดาบหินเนี่ย creeper จะตายภายใน4ทีเนาะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ skeleton เขาอยู่ข้างล่าง โอ้โห เราคงไม่ไปหาเขาหรอก โอ้ยยิงธนูถึงด้วยเหรอ ตรงนี้ มีก้อนเดียวอีกแล้วอะ ขอเอาแร่โคไปด้วยแล้วกัน อุ้ย เราเห็นอะไรเราก็ต้องฆ่าทิ้งนะ จะเก็บไว้ Minecraft ก็คือเกมโหดร้าย ไม่รู้ว่า Minecraft โหดร้ายหรือผู้เล่นโหดร้าย ตอนนี้ขอ pickaxe เหล็กสักอันก็ยังดีอะ พร้อมกันแล้วใช่ไหม ไปเลยละกัน อ้าว เดี๋ยว ทำไมตายมันติดบล็อกอะไรอะ มันก็ไม่มีบล็อกที่เรา อันนี้นะ เมื่อกี้เราตายได้ยังไง มันโดนอะไร รู้แล้วว่าตายเพราะอะไรติดบันได บันไดไม่ก็นับเป็นบล็อกเนาะ วิธีที่ชอบที่สุดก็คือการขุดเหมืองแบบก้างปลา เพราะว่าหนึ่งก็คือไม่ต้องไปเผชิญกับ monster ก็คือแบบเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเนาะ สิ่งที่ต้องการที่สุดในตอนนี้ก็คือ diamond แต่พูดถึง diamond เนี่ยมันก็จำเป็นแค่ช่วงต้นเกมเนี่ยแหละ late game ก็แบบไม่ค่อยจำเป็นละ late game เราน่าจะใช้แบบแร่ redstone ซะมากกว่า อีกอย่างคืออุปกรณ์ late game เราไม่น่าเป็น diamond หรอก น่าจะเป็น netherite ขุดไปเรื่อยๆเนาะ อู้ redstone เอา diamond ออกมาหน่อยสิ เราบอก diamond ไม่จำเป็นช่วง late game นายไม่โผล่มาเลยเหรอ มีท่านผู้ชมถามมาว่าเราใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร <laughs> เราจำไม่ได้แล้วเนาะ พอตอนเรากดเปิดปิดเครื่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นแค่คำว่า Samsung Galaxy มันไม่ขึ้นว่าแบบเป็นรุ่นอะไร เช่นเครื่องเก่าเราอย่างเงี้ย Samsung Galaxy S10 Lite มันก็จะแบบ ขึ้นว่า S10 Lite เลย แต่เครื่องนี้มันขึ้นแค่คำว่า Samsung Galaxy แค่นี้ไม่ขึ้นเลยเลย น่าจะเป็น A5 เท่าไหร่เนี่ยแหละ ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนจาก S10 Lite มาใช้เครื่องนี้ เพราะว่า S10 Lite พังเนาะ เอาเข้าห้องน้ำแล้วเปิดเพลงพังเลย ว้าว อุ้ย โอ้ คือดี เดี๋ยวขอเรื่องความปลอดภัยก่อน diamond กองแรกของเรา ดูซิมีกี่ก้อน รีบขุดเถอะ เดี๋ยวมี monster มา 2 ก้อนเองเหรอ 3 ก้อนเนาะ โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวมีท่านผู้ชมถามไม่รอ fortune เหรอพี่ เราก็เคยคิดอย่างนั้นแหละ สุดท้ายเราก็ลืมแล้วว่ามีเพชรอยู่ตรงนั้น ยังคิดไม่ได้เลยว่าซีรีส์นี้จะหาเลเวลจากวิธีใด ถ้าเป็นฟาร์มตกปลาก็น่าสนใจนะ แต่แลกของกับชาวบ้านก็ได้ EXP ที่ดีเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเราเล่นกับชาวบ้านน่ะ เราจะมีของ เยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าเล่นกับชาวบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ได้แค่สมุด enchant มันยังได้แบบพวก บล็อกก่อสร้าง แล้วก็ได้พวกอาหาร ได้พวกชุดเกราะอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเลย จัดมาเลย pickaxe เพชร มาดูกันที่ world เก่าของเราเนาะ เราจะพาไปดูว่าเราขุดเหมืองไปเยอะขนาดไหน นี่ โอ้โห ตอนแรกๆขุดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว คือมันเป็นอะไรที่เยอะนะ ถ้าเทียบกับตอนแรกๆอ่ะ โห คือแบบไปไกลจนสุดนู่นเลยอ่ะ ทำไมรู้สึกว่า diamond มันหายากกว่าเดิมมากเลย ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า คลิปนี้ขอชุดเกราะ1ชุดก็ยังดี Redstone ไม่รู้ทำไมมันถึง generate มาเยอะๆ อุ้ย น้ำไหล ยอมลงทุนขึ้นมาดูข้างบนเลย เหมือนจะไม่มีอะไรเลยอะ เวลาเราเล่น Minecraft แล้วตอนเราเข้าถ้ำมืดๆเนี่ย บางทีมันจะมีเสียงแบบเสียงหลอนๆนะ ตอนแรกๆคือแบบตังกลัวมากเลยนะ พอตอนนี้คือแบบมันก็ชินไปแล้วเนาะ พอเราก็ไปศึกษาข้อมูลมาว่าถ้าเกิดปิดเสียงหลอนๆของ Minecraft อะ เอฟเฟกต์เสียงหลายๆอย่างเนี่ยมันจะหายไปเนาะ ก็เลยเปิดไว้ก็ได้ ไม่เจอแล้วกลับดีกว่า พูดถึงก็หิวข้าวแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวจบคลิปนี้จะไปหาซื้ออะไรกินแล้ว พูดถึงอาหารใน Minecraft เนี่ย ใน Minecraft มันก็มีแต่อาหารเดิมๆเนาะ มันก็มีแบบ late game เราก็กินแค่แครอททองคำอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห อุ้ยดีนะที่พูดถึงเรื่องอาหารเพชรออกมาเลย คือ late game เราก็แบบกินได้แค่แครอททองคำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูแบบซ้ำๆเดิมๆอ่ะ อาจจะแบบเพิ่มอาหารใหม่เข้ามาก็ได้แบบ อาจจะมี 1.22 อัปเดต food อันนั้นก็เกิน Minecraft gen เพชรมาน้อยมากเวอร์ชันนี้ ขุดไปเรื่อยๆเนาะ ทำไมช่วงนี้มันแบบหาเพชรยากจังเลย พูดถึงก็แบบอยาก live stream ใน YouTube นะ แบบเป็น Minecraft live stream อะไรอย่างเงี้ย แต่อุปกรณ์ยังไม่พร้อมอะ ถ้าจะ live stream อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบต้องใช้อุปกรณ์หลายอย่างเนาะ ขอพูดถึงเรื่องเปิดหน้าหน่อยละกัน ใครที่ติดตามเรามาตั้งแต่ช่วงแรกๆอะตั้งแต่นู่นเลย2 ปีที่แล้วอะก็จะรู้นะว่าเราเคยเปิดหน้าแล้ว แต่ว่าเราได้ลบคลิปนั้นออกไปแล้วนะ เพราะว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์ เราใช้เพลงอะไรนะ Permission to Dance อะของ BTS มาใส่ในคลิปด้วยไง แล้วคือแบบมันติดลิขสิทธิ์เงี้ยก็เลยต้องลบคลิปนั้น ก็มีคลิปประมาณหลายคลิปอยู่นะที่ลบไปเพราะว่าเสียงเพลงในคลิปติดลิขสิทธิ์คลิปเก่าๆเราอะ คลิปตั้งแต่สมัยนู่นเลยสมัยยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยเพิ่งจบป.6 ใหม่ๆ <laughs> ถามว่าเคยมีช่องเก่าไหม เคยมีช่องเก่าช่องหนึ่ง ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วก็ว่าเป็นช่องชื่ออะไร cast เกี่ยวกับเกม Seven Knights กับเกม ROV เนาะ แต่ว่าช่องนั้นลบไปแล้วเนาะ ลบคลิปทั้งหมดเลย กูอาย แล้วต้องลบ สมัยนั้นน่ะ ตังอ่ะชอบไปเอาเพลงอนิเมะอ่ะไปโหลดเพลงอนิเมะมาใช่ไหมแหละ แล้วก็จะเอาตัวละครใน The Sims อ่ะ4ตัวมาร้องเพลง แล้วก็ปรับเสียงให้มันแหลม ปรับเสียงให้มันเที่ยคือแบบ พูดถึงก็อายเลย คิดไรอยู่ตอนนั้น แล้วก็ลง YouTube อะจำได้เลยตอนแบบสมัยเด็กๆนู่นเลยอะ สงสัยตอนนั้นอยากเป็นประธานค่ายเพลง ยังจำชื่ออะไรล่ะ <laughs> ลิ้นพันอีกแล้ว ยังจำชื่อสมาชิกในวงได้อยู่เลย มีชื่อลิซ่า ไอจัง จำได้แค่2คน อีก2คนจำไม่ได้แล้ว แล้วตังก็ cast เกม Seven Knights อ่ะ แล้วพอตังฟาร์ม ruby ได้เยอะๆใช่ไหม แล้วตังก็จะอ้างคนดูว่าตังเติมอ่ะ โคตรทุเรศเลยตอนนั้นจำได้เลยอ่ะ แล้วก็มีเกม RV เนาะที่เราเอา skin ฟรีมาอ้างว่าเราเป็นคนเติมอ่ะ เหนื่อยกับตัวเองจริง แต่ RV อ่ะช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้เติมแล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดปีก่อนๆเนี่ยเราเติมบ่อยจริงๆนะ ตอนที่เราอยู่ประมาณม2ม3อ่ะ ตอนเนี้ยตังเติมสะสมประมาณ 20,000 คูปองแล้ว คือมันว่าแบบเติมเยอะจนพ่อด่า <laughs> สมมติเรามีตังกินข้าว100อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะซื้อมาม่ามา3ห่อ21 บาท ที่เหลือเราก็เก็บไว้เติมเกม <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ถามว่า Minecraft ตังซื้อของเถื่อนหรือของแท้เนาะ ถ้าเป็นคลิปแรกในช่องที่ตังเล่น Minecraft เนี่ย ก็จะเป็น Minecraft ของเถื่อนเนาะ แต่คลิปนี้เราเล่นเป็นของแท้เนาะ ซื้อประมาณ 249 บาท ก็เป็นราคาเต็มเนาะ แต่ตอนนี้มาลดเหลือ 79 บาทแล้วเนาะ ซึ่งอิจฉามาก อิจฉาคนที่เพิ่งซื้ออ่ะ อันนี้ขอเล่านิดนึงนะ มันก็จะมีเพื่อนที่โรงเรียนปากดีอ่ะ บางคนจะบอกว่าตังอ่ะเล่นของเถื่อนเว้ย แล้วคือแบบคิดสภาพคนที่ซื้อของแท้แล้วอ่ะ กูยอมเหรอ กูก็ไม่ยอม กูก็เปิดกลับเลย แต่ไม่ดีหรอก ไฟกับไฟสู้กันมันก็ไม่จบหรอก แต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นของเถื่อนเนาะ ก็แบบสงสารทางทีมพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยด้วยไง เข้าใจไหม แบบกว่าจะได้เวอร์ชันหนึ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ย โอเค เจอเพชรแล้วเนาะ ขุดเลย อุ้ยกองใหญ่ด้วยนะเนี่ย โอเค ตอนนี้เราไปถามคุณพ่อมาแล้วว่าเราใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร เราสามารถตอบท่านผู้ชมได้แล้วเนาะ เราใช้โทรศัพท์รุ่น Samsung Galaxy A53 เนาะ โอเค ตอบมานะ ห้ามถามอีกนะ <laughs> มีเพชรทั้งหมด6ก้อนเนาะตอนนี้ แต่ตอนนี้ขอต้นทุนก่อนแล้วกัน เอาเหล็กมาหน่อย อุ้ยมี8นี่นา มีอีก2ในกล่อง ต้นทุนก็คือเหล็กเนาะ pickaxe เหล็กมาเลย เราอยากเก็บเพชรไปทำอย่างอื่นมากกว่า ที่จริงอะ แต่ pickaxe เพชรมันขุดเร็วกว่านะ เราชอบ โอเคมา เก็บของก่อน ต่อไปก็ขุดต่อเลยเนาะ ขุดต่อเลย จึบจึบ อู้ เดี๋ยวนะ <laughs> เวลาจะเจอมันก็เจอตั้งแต่ต้นทางเลย ไดมอนด์เนี่ย อู้กองใหญ่อีกแล้ว ช่วงแรกของ Minecraft เนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเลย โดยเฉพาะการขุดเหมืองเนี่ย เราเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบการขุดเหมืองเท่าไหร่เนาะ แต่บางคนชอบการขุดเหมืองอะไรเงี้ยเขาก็แบบสนุก แต่เราไม่สนุกเลยอะ ถามว่าไม่ชอบการขุดเหมืองแล้วทำไมขุดเหมืองบ่อยจังอะไรเงี้ย ก็ต้องการ redstone ไง redstone มันหาได้ในเหมืองอะ ก็ตามชื่อเกมอะเนาะ Minecraft ไมแปลว่าเหมือง ส่วน craft แปลว่าอะไรไม่รู้ไม่ได้เก่งอังกฤษ <laughs> ที่รู้คำว่าไมแปลว่าเหมืองก็ต้องขุดเหมืองน่ะ เกม Minecraft อะ ถ้า craft ประมาณว่าแบบการประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยมั้งไม่แน่ใจแบบการสร้างอะไรอย่างเงี้ยมั้งเฮิร์ด craft อะ นี่ก็แปลแบบแปลในความหมายเท่าที่ได้ยินมา ไม่ได้แปลความหมายตรงตัว เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่ามันแปลว่าอะไรครับว่า craft อย่าง silk touch อย่างเงี้ย enchant silk touch โอ้โห <laughs> อุ้ยทำไมเราคุยเรื่องภาษาอังกฤษแล้วเพชรมาเลย เดี๋ยวคุยเรื่องอังกฤษบ่อยๆ <laughs> เพชรมาอีกแล้ว อุ้ยทำไมรูนี้เจอเพชรบ่อยจังเนี่ย ทำไมรูนั้นไม่เห็นเจอเลย สองรอบมานะรูเนี้ย อย่าง silk touch อย่างเงี้ย ฝรั่งเขาเรียกกันว่า silk touch แต่คนไทยก็แบบเอามาเรียกเพี้ยนเอาแล้วเป็น silk tot อย่างเงี้ย แต่จริงๆมันเอาว่า silk touch เนาะ ตอนนี้คือแบบอยากให้ช่องเรามีคอนเทนต์หลายแนวเนาะ ซึ่งตอนนี้ช่องเราก็มีประมาณ 3 โปรเจกต์ 4 โปรเจกต์เนาะ ก็มีเกม The Sims มี Minecraft เอาชีวิตรอด Minecraft สอนสร้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นน่าจะเป็น RV มั้ง เออ กูก็ไม่แน่ใจกับช่องตัวเองเหมือนกัน กูก็ลืมๆไปแล้ว ไม่ได้ทำนาน ท่านผู้ชมอาจจะฟังเราไม่รู้เรื่องเนาะ ซึ่งกูก็ฟังตัวเองไม่รู้เรื่องเหมือนกัน <laughs> มันเป็นแผนการทำคลิปของช่องเราเนาะ ซึ่งมันก็แบบยังไม่ค่อยจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะความลงตัวสักเท่าไหร่ คลิปนี้คือแบบเมาส์เมาส์ทั้งคลิปเลยมั้งเนี่ย <laughs> กูเมาส์อย่างเดียวเลย เมาส์ทุกเรื่องเลย <laughs> ตอนนี้คิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยนอกจาก Minecraft เอาชีวิตรอดกับ Minecraft สอนสร้าง เพราะว่าสอนสร้างเนี่ยมันก็มีฟาร์มให้แบบให้สร้างต้องเยอะแยะใช่ไหม มีฟาร์มเหล็ก ฟาร์มนู่นฟาร์มนี้ฟาร์มนั่น โอ้โห หลายหลายฟาร์มอ่ะ อู้เจอเพชรอีกแล้ว ไหนดูซิว่ามีกี่ก้อน โอ้ยังไม่เห็นอะไรฮะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่ามีก้อน อ๋อ <laughs> ตกใจนึกว่ามีก้อนเดียว2ก้อนใช่ไหม แต่อาจจะมากกว่า2ก้อนก็ได้ ลองขุดข้างบนดู เป็นเซนส์เนาะ 3ก้อน โอเค ถ้าเกิดมันโผล่มาก้อนเดียวอย่างเงี้ย แนะนำว่าให้แบบควานดูรอบๆเนาะ เพราะมันอาจจะมีก้อนที่แบบซ่อนอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันเนาะ เพราะว่าตังเพิ่งไปจ่ายค่าเทอมที่โรงเรียนมาด้วยแหละ อาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Tm thai gamer ด้วยเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยเนาะสำหรับคลิปเอาชีวิตรอดในคืนแรกเนี่ย ที่มียอดวิวถึง 1,000 วิวเลยเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่สนับสนุนเด็กคนนี้ด้วยเนาะ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย